มุ่งเน้นคำสอนที่ทำให้คนมันเห็นว่าเออประโยชน์เป็นเลิกของประโยชน์ดวงดาวจะทำอะไรได้ อืม อัตโถอัฏฐสะนคตังไง อัตโถอัฏฐสะนคตังประโยชน์เป็นเลิกของประโยชน์ทำตอนไหนก็ได้ประโยชน์ตอนนั้น เนี่ยเป็นคนพุทธก็ช่วยกันเผยแผ่แนวคิดสิ เผยแผ่แนวคิดที่มันเป็นพุทธแบบนี้ไง คนมันจะได้หันกลับมามีความเข้มแข็งในทางจิตใจ มันจะได้นับถือศาสนาพุทธกันแบบที่เป็นพุทธจริงๆสักที ใครทำดิฉันก็สรรเสริญหมดแหละไม่ใช่อาจารย์เบียร์ทำถ้าอาจารย์นัททำดิฉันก็สรรเสริญอาจารย์นัท ดิฉันก็สรรเสริญ ใครทำดิฉันก็สรรเสริญหมด ช่วยกันเป็นกำลังสำคัญของศาสนา ใช่อันนี้ดิฉันเห็นด้วยเลยพวกที่มันทำเดรัจฉานวิชาพอยิ่งไปพูดแบบนี้นะอีพวกที่มันทำอยู่มันยิ่ง <laughs> เห็นไหมเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขนาดคนเรียนพระไตรปิฎกยังเข้าข้างกูเลย <laughs> มันไปพูดเรื่องไกลทำไมรู้ว่า วิชาอื่นที่มันไม่ใช่สิ่งที่ศึกษาแล้วนำไปสู่การบรรลุมรรคผลมันก็เรียกว่าเดรัจฉานวิชาหมดแหละแต่เราต้องไปเฉพาะเจาะจงว่าเรากำลังพูดถึงเดรัจฉานวิชาคำคำนี้ในบริบทอันไหน บริบทอันที่มันเป็นโทษจริงๆและมันไม่ใช่สัมมาอาชีวะ มันเป็นการหาเลี้ยงชีพโดยที่สุดท้ายแล้วมันมีปลายทางไปสู่การหลอกลวงเพ่งเล็งเอาทรัพย์คนอื่นเราโฟกัสกันแค่ตรงนี้สโคปมาแค่นี้ที่เห็นปัญหาก็เลยพยายามติพยายามพูด เพื่ออย่างน้อยให้คนมีความตื่นรู้และจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเพราะว่ามันมีเยอะมากขึ้นมากขึ้น อยู่ทุกวันในสังคมไทยไง แค่ตรงจุดนี้แค่นี้ อันนี้ไปเถียงกันอะไรก็ไม่รู้ลากยืดลากยาวไปหมดโอ้ย <laughs> โฟกัส scope ลงมาให้มันแคบหน่อยได้ไหม <laughs> ช่วย scope ลงมาหน่อยได้ไหม เออ นะฮะ เออ แต่ว่าก็พูดแบบกลางๆว่าเข้าใจทั้งสองส่วนนั่นแหละเข้าใจในส่วนของอาจารย์นัทดิฉันก็เข้าใจว่าเขาก็อาจจะเห็น เห็น อันตรายในบางอย่างในบางมุมของเขาในจุดที่เขาศึกษาพระไตรปิฎกแบบ แบบเยอะกว่าหรือมากกว่าที่อาจารย์เบียร์ศึกษาหรือมากกว่ากลุ่มที่เรียกตัวเองว่าพุทธวจนะศึกษาเขาก็อาจจะเป็นห่วงเป็นกังวลว่าเออเมื่อมันมีการไปยึดพุทธวจนะเป็นหลักจนจนแบบไม่ให้ความสำคัญกับตัวพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์อื่นๆลองเลยเนี่ยเขาก็กลัวในมุมนึงเขาก็กลัวว่า มันก็จะเป็นการลดทอนคุณค่าของตัวพระไตรปิฎก เข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำให้พอมันศึกษาไม่ครบถ้วนอะไรแบบแบบเนี้ย ถ้าไม่ถ้าไม่พูดแบบที่อาจารย์เบียร์อธิบายมันก็จะกลายเป็นการ การไปลดทอนคุณค่าหรือการเข้าใจผิดแบบตกหล่นในบางส่วนบางเรื่อง ที่ตัวไอตัวที่เขาย่อยมามันไม่ได้พูดหรือไม่ได้เขียนไว้อ่ะก็เข้าใจในมุมนี้ก็เข้าใจแต่ว่าดิฉันมองเป็นกลางๆทั้งสองฝ่ายดิฉันมองว่าทั้งสองส่วนเลยทั้งของ อาจารย์ณัฐ ทั้งของอาจารย์เบียร์ทั้งของคนที่ศึกษาพระไตรปิฎกหรือของคนที่ศึกษาพุทธวจนะก็ล้วนแล้วแต่มี มีความมุ่งมั่นมีความ อะไรอ่ะมีความ อะไรบางอย่างในการที่ก็อยากจะเชิดชูและก็รักษาไว้ซึ่งพระศาสนานั่นแหละ เออแต่อย่ามาอย่าทำแบบโดยลักษณะที่มันมีท่าทีที่มันไม่เป็นมิตรต่อกันเลยดิฉันไม่อยากเห็นแบบนั้น นะคะ ดิฉันไม่อยากเห็นแบบนั้น เออจับมือกันได้ก็จับมือกันเถอะนะคะ เออ จับมือกันได้ก็จับมือกันและทำงานเพื่อพระศาสนาเพื่อพระศาสนาจริงๆนะคะเออพุทธศาสนังจิรังติฏฐตุขอพระศาขอพระพระศาพระสัทธรรมคำสอนจงดำรงอยู่สิ้นกาลนาน นะคะ <laughs> นะคะ ขอเถอะนะคะ ขอเถอะนะคะ <laughs> อย่างที่หลวงพี่ธีระได้ร้องเพลงไว้ว่ารักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย <laughs> นะคะมันจะได้ประโยชน์ไง เน้นประโยชน์เป็นสำคัญ ดูที่เจตนาดูที่เจตนาดูที่ประโยชน์เป็นสำคัญนะคะเรื่องยิบยิบย่อยๆบอกกันได้แนะนำกันได้ก็บอกกล่าวแนะนำกันไป นะคะ ดิฉันว่าจะเป็นประโยชน์ บอกกล่าวแนะนำกันไปนะคะมันจะเป็นประโยชน์นะ เออมันก็จะเป็นประโยชน์ แทนที่จะมามามองว่า เราเป็นฝั่งตรงข้ามกันหรืออะไรกันนะคะมันไม่ดิฉันไม่เห็นอะไรเลยว่าทำไมเราจะต้องมาแบบขัดแย้งกันแต่พี่ฉันพยายามจะนึกอยู่นะว่าทำไมวะ ต้องมาถึงกับขั้นว่าเราต้องมาขัดแย้งกันแบบจริงจังอะไรขนาดนั้น ดูที่ประโยชน์ดีกว่า ดูที่ประโยชน์ เออเขาสอนเขาสอนแล้วเขาทุกวันนี้คนที่อ้างตัวว่าพุทธเป็นสายพุทธวจนะเขาสอนเขาสอนแล้วทำให้คนพุทธแบบ ออกห่างจากคำสอนของพระเจ้าไหม เออถ้าเขาทำแล้วทำให้คนออกห่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติอะไรที่มันเป็นตรงข้าม กับพระธรรม พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ไปปฏิบัติอีกแบบนึงเอออันนั้นน่ะค่อยตำหนิค่อยติติงกัน ดิฉันก็จะไม่ว่าเลยดิฉันก็จะไม่ว่าเลยแบบนั้นดิฉันจะไม่ว่าเลย อืม เออ ถ้าทำแบบนั้นนะ มีอริยสัจไม่สอนอริยสัจ ไปสอนอย่างอื่น ดิฉันก็จะช่วยด้วยถ้าเป็นแบบนั้นนะ เออ มีฆราวาสธรรมไม่สอนฆราวาสธรรมไปสอนอย่างอื่นดิฉันก็จะว่าด้วย นะคะ นะคะ อืม เออ นะคะ ดิฉันยังไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนั้นนะมันยังคุยกันได้ มันยังอยู่ในจุดที่เราสามารถคุยกันได้อะไรกันได้ นะคะยังอยู่ในจุดที่ดิฉันรู้สึกว่าเราสามารถคุยกันได้ยังคุยกันได้อยู่ มันยังไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงกับการแยกนิกายขนาดนั้นนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงกับการแบบประกาศแยกนิแยกนิกายไปอีกนิกายหนึ่งยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะยังคุยกันได้ ยังคุยกันได้ ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะคะ ขออนุญาตให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย นะคะเห็นเห็นคุยกันได้ดิฉันก็ดีใจดิฉันไม่ได้อะไรหรอกเห็นเขายังคุยกันได้ไปออกรายการคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ดิฉันก็ดีใจค่ะ ดิฉันดีใจ คุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ดิฉันก็ดีใจ